สวัสดี จากผลโหวตล่าสุด อ่า อ่า ก็คือ tier list murder drone ความเก่งชนะ ความเก่งเป็นอันแรกเราจะทำและรอบต่อไปก็คือหน้าตานิสัยโอเค ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด แปดตัว ก็จะมี tier เก่งมาก สู้ได้ โอเค อ่อน ตายแบบ easy สู้ใครไม่ได้ ตัวแรก Sentinel แน่ สู้ได้ มันสู้ได้แต่มันไม่ได้เก่งมาก เทซ่า โอเค สู้ได้ ดอ สู้ได้ เจ แป๊บนึง เจ เอ่อ เจมัน สามารถ สู้ สู้ สู้ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้สู้เก่ง เอาเป็นว่าอ่อน เก่ง นิดนึง L เอ้ยไม่ใช่ L V อืม N โอเค อูซี่ สู้ได้ ซิน นก ไม่ไม่ไม่ เออช่างมัน เอาวันนี้ไป แป๊บหนึ่ง ซินเนี่ยเก่งสุดเลย อืม โอเค ทำไมคลิปนี้มันสั้นจังวะ คือก็ไอตัวที่มันสู้มีฉากสู้ในเรื่องมันก็มีนิดเดียวอะที่แบบสู้ได้เด่นๆอะ เออ เทซ่าเนี่ยมันสู้ใครไม่ได้เลยดีกว่า มันจะฆ่าลับหลังเอาแทน อืม โอเค อือฮึ แต่ถ้าเกิดไม่มีสู้ใครไม่ได้ก็ตายแบบ easy เลยเทซ่า โหทำไมคลิปนี้มันสั้นจังวะเออแค่นี้แหละ bye